สวัสดีครับ พบกับช่อง Thejokez playgame นะครับ วันนี้ก็มี Raid Boss ตัวใหม่เข้ามานะครับ ฟลอราช นะ ก็ส่วนตัวคิดว่ายากกว่า Bob and Corn นะครับ pattern เราอาจจะยังไม่คุ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมาบอก pattern คร่าวๆนะครับ เข้ามาก็ตีได้เลยนะครับ แต่บอสเนี่ยก็พยายามหนีตรงนี้เราก็ตีในที่ไม่มีสีแดงเนาะ อ่ะ บอส warp ไปครั้งแรกเขาจะปล่อยลูกแก้ววิญญาณอะไรสักอย่างมาเนาะ เราก็หลบไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนาะ พอหมดเนี่ยเขาจะ warp นะครับ แล้วก็เราก็มาลุมบอลเขาได้อ่านะครับพอ warp แบบนี้ให้เราพยายามตีเนี่ยครับ ดอกไม้คริสตัลตรงนี้เนาะ พยายามตีให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อให้บอส stun นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ พอบอส stun นะครับ เราก็ลุมสกรรมเขาเลยนะครับ ระดับที่ผมเล่นเป็นระดับสี่นะครับ ก็มีพายงพายุใดๆเนาะ แล้วก็พื้นเนี่ย นี่ครับ โดนพายุผลักตกไปเลยเนาะ แล้วก็พื้นเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้เขาก็ปล่อยอีกแล้วครับ เราพยายามหลบนะครับ อย่าไปโดนเนาะ damage ค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะ พอ warp มาครับ เราก็ตีเหมือนเดิมครับ นี่ครับ พยายามหามุมหาอะไรตีนะครับ ระวังเขาเรียกอะไรหลุมด้วยเนาะ อ่ะ พอ warp แบบนี้เราก็เหมือนเดิมครับ พยายามตีเนาะ ไอ้ตรงนี้นะครับ ตีไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ่ะ เราก็วิ่งหลบเลเซอร์ด้วยนะครับ อ่ะ ตีแล้วก็หลบตีไปอะไรอย่างนี้นะครับ หลบไม่ทันผมก็ใช้ skill เนาะ นะครับ อ่ะ ก็พยายามตีครับ นี่ครับ ช่วยกันตี ช่วยกันตีนะครับ อ่ะ ใช้ skill ครับ นี่ครับ แล้วก็ตะลุมบอลเขาอีกรอบครับ เล่นประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นนะครับ แต่อาจจะยากตรงที่มีสิ่งกีดขวางเยอะนะครับ หลุมบ่อเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วบอสก็ชอบหนีเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่น่ากังวลมากครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยลูกบอลนะครับ อ่ะ ไม่ใช่เนาะ อันนี้ถ้าเขาเป็นร่างนี้ให้เราหนีครับ แต่ตอนนี้ ผมหนีมาหาเพื่อนเนาะ ทำผิดมากนะครับ เขาจะไล่ตามเนาะ อ่ะ เขากลับมาเป็นร่างเดิมเราก็ตีครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ครั้งสุดท้ายก็จะปล่อยลูกบอลแบบมหาศาลเลยนะครับ พยายามหลบให้ได้เนาะ เพราะ damage ลูกบอลเนี่ยแรงมากนะครับ นี่ครับ พยายามหลบครับ อ่ะผมหลบไม่พ้นผมเลยใช้ skill แล้วก็ตบครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับกลายเป็นวิญญาณเนาะ นะครับ ความหวังอยู่ที่ซอสพริกอีกคนนะครับ ตอนนี้ก็ pattern ประมาณนี้เนาะถ้าเพื่อนโดนแช่แข็งแบบนั้นเนี่ย ถ้าเรารอดชีวิตอยู่เราสามารถไปตีให้เพื่อนออกมาได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ในการตีบอสตัวใหม่เนาะหรือเพื่อนๆคนไหนมี trick อะไรอยากจะเสริมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ